สมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราช วัดเทพพล บรรยากาศรอบวัดเนาะ เงียบสงบคัก โล่ง อันนั้นเป็นขาวๆเป็น อ่อหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนาะ นี่น่าสิเป็น นี่ก็ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนาะ น่าจะเป็นวัดที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อปานแล้วก็หลวงพ่อฤาษีเนาะ อาจสิหลวงพ่อปานท่านมาบูรณะหรือว่าอะไรสักอย่างเนาะก็บ่ฮู้ข้อมูล วัดเทพพลหรือ อ๋อ วัดเทพพล บางพรม เขตตลิ่งชัน กรุงเทพนี่เองเนาะ สำหรับใครอยากมาเนาะ สวยงามมาก พระพุทธรูป พุทธรูปปางนาคปรกบ่ ปางเทวดาบ่ สวยอีหลี หลวงพ่อโอภาสี ขุนคลัง พระพุทธรูปสวยครับ ศาลาหลวงปู่เทพโลกอุดร พญานาคสวยครับ สวยงาม ใส่ก็มักถ่ายพญานาคเนาะ ข่อยนี่ เขาเจ้าเสี่ยงเซียมซี เสียงเขาเจ้าเสี่ยงเซียมซี วัดเทพพล สวยงาม องค์หลวงพ่อฤาษีกับหลวงพ่อปาน ครั้งแรกเลยที่มาวัดนี้เนาะ สวยงามมาก ด้านบนมีพระพุทธรูปด้วย เห็นไหม ด้านบนมีพระพุทธรูป วัดเทพพล บางพรมตลิ่งชัน